สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับลักษณะงานที่ปฏิบัติของตำแหน่ง สัตวแพทย์ ลักษณะงานโดยทั่วไป สายงานนี้คลุมถึงตำแหน่งต่างๆ ที่ปฏิบัติงานทางสัตวแพทย์ ซึ่งมีลักษณะงานที่ปฏิบัติเกี่ยวกับ การป้องกันและกำจัดโรคสัตว์ เช่น การฉีดวัคซีนการตรวจและรักษาพยาบาลสัตว์ การกักสัตว์การออก ใบอนุญาตในการเคลื่อนย้ายสัตว์และซากสัตว์ภายในประเทศ การให้คำแนะนำปรึกษาในด้านการเลี้ยงและรักษาสัตว์ การเพาะเลี้ยงเชื้อเพื่อผลิตวพันธุ์ลอดจนช่วยดูแลอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ และปฏิบัติการในห้องทดลอง เป็นต้น และปฏิบัติหน้าที่อื่นที่เกี่ยวข้อง หน้าที่และความรับผิดชอบหลัก ปฏิบัติงานในฐานะผู้ปฏิบัติงานระดับต้น ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาปฏิบัติงานทางสัตวแพทย์ ตามแนวทางแบบอย่างขั้นตอน และวิธีการที่ชัดเจน ภายใต้การกำกับ แนะนำตรวจสอบและปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย โดยมีลักษณะงานที่ปฏิบัติในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. ด้านการปฏิบัติการ 1.1 ตรวจวินิจฉัย รักษาพยาบาลสัตว์ ดูแลการกักสัตว์ โดยตรวจจำนวนสัตว์การประทับตราและตั๋วพิมพ์ รูปพรรณ ตรวจใบอนุญาต 1.2 ควบคุมการป้องกันโรคระบาดสัตว์ ฉีดวัคซีน ชันสูตรโรคสัตว์ และกำจัดโรคติดต่อระหว่างสัตว์และคน เพื่อลดการสูญเสียของเกษตรกร และเพื่อลดปัญหาด้านสาธารณสุข และสุขภาพของประชาชน 1.3 ให้บริการด้านวิชาการ เช่น การผสมเทียม ทำหมันสัตว์ แก่สัตว์เลี้ยงของเกษตรกร เพื่อเพิ่มผลผลิตและรายได้ให้แก่เกษตรกร 1.4 สำรวจจัดทำข้อมูลพื้นฐานด้านปศุสัตว์ ประวัติการเกิดโรคระบาดสัตว์ในพื้นที่ความต้องการใช้วัคซีน เป็นต้น เพื่อเฝ้าระวังการเกิดโรคระบาดสัตว์ 1.5 ควบคุมและดำเนินงานเกี่ยวกับการควบคุมการฆ่า และจำหน่ายเนื้อสัตว์ ผลิตภัณฑ์สัตว์ อาหารสัตว์ ยาสัตว์ ชีววัตถุสำหรับสัตว์ วัตถุอันตรายสำหรับสัตว์ ตามกฎระเบียบ และพระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าสัตว์ และจำหน่ายเนื้อสัตว์ และกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง 1.6 ดำเนินงานเกี่ยวกับการผลิต ทดสอบ ช่วยวิจัย และพัฒนาการผลิตชีวภัณฑ์สัตว์ในระดับโรงงานอุตสาหกรรม รวมถึงการจัดเก็บรักษา และการขนส่งชีวภัณฑ์สัตว์ 1.7 ช่วยดำเนินงานเกี่ยวกับการผลิต และควบคุมคุณภาพน้ำเชื้อ การทดสอบเพาะพันธุ์ และการใช้เทคโนโลยีชีวภาพที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้ในการปรับปรุง ขยายพันธุ์ และอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ 1.8 ดำเนินการเกี่ยวกับมาตรฐานฟาร์ม และพัฒนาคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ สุขศาสตร์สัตว์ และสุขอนามัย ด้านสิ่งแวดล้อม 1.9 ปฏิบัติงานการป้องกันการติดเชื้อ การแพร่กระจายของเชื้อในการเลี้ยงสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ 1.10 ช่วยการปฏิบัติงานของนายสัตวแพทย์ในการศึกษาเกี่ยวกับการควบคุม ป้องกันชันสูตรโรคสัตว์ และกำจัดโรคติดต่อระหว่างสัตว์และคน เพื่อให้การวางแผนดำเนินการควบคุมป้องกันโรค 1.11 ตรวจรับเก็บรักษา จัดส่งควบคุมบัญชีเบิกจ่ายชีวภัณฑ์และเวชภัณฑ์สัตว์เพื่อให้มีความถูกต้อง 2. ด้านการบริการ 2.1 ให้คำแนะนำ ตอบปัญหา และชี้แจงเกี่ยวกับความรู้ทางเทคโนโลยีด้านปศุสัตว์ชีวพันธุ์สัตว์เบื้องต้น แก่เจ้าหน้าที่และเกษตรกร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ปรับปรุงและขยายพันธุ์สัตว์ 2.2 ประสานงานกับหน่วยงานราชการเอกชนประชาชนทั่วไป หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อขอความช่วยเหลือและร่วมมือในงานทางสัตวแพทย์ และแลกเปลี่ยนความรู้ความเชี่ยวชาญที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของหน่วยงาน สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจที่จะสอบตำแหน่งสายงานนี้ แล้วอยากรู้ว่าควรจะสมัครสอบภาคไหน เขตไหนดี เพื่อที่จะให้ได้มีโอกาสเรียกบรรจุมากที่สุด เพื่อนๆ สามารถเข้าไปโหลด E-Book คู่มือแนะนำตำแหน่ง โดยเนื้อหาภายในเล่มก็จะมี เขตการรับสมัครสอบท้องถิ่นทั้ง 10 เขตแบ่งยังไง คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง วุฒิที่ใช้สมัครได้ ขอบเขตเนื้อหาที่ออกสอบล่าสุด ภาคกข มาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ความรู้ความสามารถที่ต้องมี สถิติการเรียกบรรจุในแต่ละปี เรียกหมดหรือไม่ แนวทางวิธีการเลือกเขตที่ควรสมัครสอบ สอบที่ไหนดี การเรียกบรรจุข้ามเขตเรียกยังไงได้บ้าง สามารถหาอ่านแบบ E-Book ได้แล้วที่แอป Meb ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ